สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเล่นกัน นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ซึ่งด่านแรกเลยแล้วก็จะเล่นด่าน เกาะสวรรค์เลยนะครับ เอาเป็น2คนก็แล้วกันครับ แล้วก็เริ่มเล่นกันเลย นะครับ เราไปเล่นกัน เขาแต่งตัวเหมือนผมนะครับ ชุดนี้คือเนี่ยครับ เขาแจกนะครับ แล้วถ้าเราเล่นด่าน ไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเล่นถึง6รอบอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะได้ ถ้าคนที่ไปดูกิจกรรมทุกคนจะรู้ครับ แล้วก็จะได้ร่มชูชีพด้วยครับ อันสูงสุดคือเราต้องเล่น9รอบครับ แล้วก็ไปเล่นกันเลยครับ โอ้อันดับ1เยอะมากเลยครับ266เนี่ย ผมแค่10เอง ไปกันครับ แล้วผมจะให้เพื่อนเขาไอ้นี่เองนะครับ เรานี่ครับ นี่คือที่เราไปนะครับ แล้วแต่เพื่อนครับว่าเพื่อนเขาจะลงไหนแล้วเขาลงแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะลงพีคเนี่ยแหละครับ นี่ครับ อันนี้คือบริเวณพีคนะครับ มันจะมีของเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นโซนสีฟ้าตรงนี้นะครับ จะมีของเยอะครับ เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็มีของดีนะครับ อ๋อ ตอนนี้เขาลงทางนี้ครับ แล้วเราก็เข้าทางเลยครับ ได้ MP40 ด้วยครับ อันนี้เครื่องร่อนครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวขอ ฟาร์มของก่อนครับ โอ้ ผมได้สเปซกับ MP40 นะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยรีวิวปืนนะครับ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ให้ ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูกัน ไม่เจอศัตรูครับ เราไปกัน อย่างเงียบๆ มันต้องมีศัตรูอยู่แน่ครับ จะไปกันเลยดีไหม หรือว่าจะเก็บก่อน ผมว่าเราไปกันเลยดีกว่า ผมรอเพื่อนก่อน เห็นศัตรูแล้วครับ ขอยิงไปสักช็อตหนึ่ง อ้าว ไม่ได้ ไม่ทันครับ เพื่อนเขาต้องมี SKS แน่นอนครับ SK เดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวครับ โอ๊ย ไม่ เพื่อนเดี๋ยวช่วย ผมรู้แล้วครับว่าเขาอยู่ไหน คิดได้ดีมากเลยเพื่อน อะไรกันครับเนี่ย เติม ชัวร์ครับ แล้วก็ออกกัน ไปเล่นกันก่อนเลย ไปกัน เรารับของกันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ อาวุธครับ อันนี้คือ M4A1 อันนี้คือ AK นะครับ อันนี้ฟาร์มาส อันนี้ M249 อันนี้ กอซ่า อันนี้คือ SKS ที่ผมบอกไปครับที่เพื่อนเขามี อันนี้คือ M14 ครับ อันนี้สกาครับ อันนี้ M60 ครับ อันนี้ XM8 ครับ อันนี้ก็ AN94 ครับ อันนี้ก็ UMP ครับ M9 MP5 ครับพูดผิดครับ MP40 ครับ P90 ครับ P90 ก็ได้ครับ ทอมสันครับ VSS ครับ M10 M1014 ครับ หรือ M10 แล้วก็ M10 14 M1873 อันนี้ สเปซ12 ครับ อันนี้ M1887 อันนี้ AWM ครับ อันนี้ SVD ครับ อันนี้ K98K ครับ อันนี้หน้าไม้ อันนี้ M79 อันนี้ CG15 อันนี้ กอตติ้งครับ อันนี้ปืนพลาสมาครับ ปืน พื้นพลัง ปืนฟื้นพลังครับ อันนี้ hand cannon อันนี้ไอกันครับ เป็นปืนไอวอลครับ อันนี้ปืนยิงตะขอครับ อันนี้ USP ปืนพกครับ G18 ปืนพกเหมือนกันครับ M500 ก็ปืนพก อันนี้กระทะ อันนี้มีดหัวตัด คาตานะครับ ไม้เบสบอลครับ อันนี้ก็พวกอุปกรณ์เอาไว้เสริมครับ แล้วก็จะมาเล่นกันต่อเลย ใครครับ ต่อไปเราก็จะมาเล่นด่านกระชากแท็กกันบ้างครับ ด่านกระชากแท็กนี้เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าอีกรอบนึงนะครับ เราก็มาเล่นกันก่อนเลย เราจะรอแล้วครับ มาแล้วครับ มาเลย ด่านนี้คือเล่นเร็วนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นแบบสูสีกันก็จะเล่นนานหน่อยครับ ไปครับ ผมไม่เติมนะครับสายฟรีครับ นี่ครับเขาก็ใส่ชุดเหมือนผมเลยครับ อันนี้อาจจะเติมก็ได้ครับตะกี้นะครับคนต้องรีบซื้อครับไม่งั้นมันจะจับเนี่ยครับมันจับเวลาอยู่ด้านบนครับ เรารีบซื้อก่อนเลยครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะเล่นด่านเนี่ยครับถ้าเรา เล่นปืนแล้วที่มันเป็นแบบสโคปไม่มีเราควรใช้ XM8 ครับหรือว่าบางคนก็อาจจะซื้ออย่างนี้ครับปืนสกา AK อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาซื้อแค่แล้วเขาก็ซื้อนี้ไปด้วยครับสโคป4กับ เก็บเสียงครับ นี่ครับผมเจอศัตรูแล้ว เอื้อไม่นอนนิส ซื้อซ้ำเลยครับตอนนี้เราอยู่ไหน เอาไม่โดนสักกระช็อตเลย โดนบ้างสิ โดนบ้างเฮ้ย โอเค เห็นแล้วครับ เห็นศัตรูแล้ว เรารีบตรงไปก่อนเลยครับ ก็เจ็บนะเจ็บนะ โอ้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  อยาก โป๊ะไปทีนึงโอ้ แข็งแกร่งกว่าเยอะเลยครับเราไม่น่าไปท้าเขาเลยครับ ไปกันเลยครับ ไป นี่ครับถ้าเราเก็บอันนี้ครับเราจะบวก1แล้วตอนนี้ พวกเราตอนนี้ผมก็8 ต่อ 30ก็คือต้องเอาให้ได้ถึง80ก่อนนะครับ ก็คือถ้า นี่มันต้องเก็บแคปซูลด้วยกับถ้าฆ่าคนด้วยก็จะเพิ่ม1ถ้าทุกคนลองเล่นก็จะสนุกนะครับ ผมเจอคนแล้วครับ ปูมปูม ปูม ไม่ได้ไหม โดนหัวไปหนึ่งครับ ไปแล้วครับเย่ เจอคนเจอคน โอ้ทำไมผมโอ้ไม่ได้ ถ้าเราเก็บแคปซูลครับถ้าเป็นแบบเลือดเราเหลือน้อยๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นข้อได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปเลือดของเราจะเต็มเลยครับ นี่ครับสมมุติว่าผมเลือดอยู่19ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมไปเก็บแคปซูลนะครับ ผมจะลองไป เนี่ยครับถ้าสมมุติเราเก็บแคปซูลครับเลือดของเราจะเต็ม200เลยครับ แล้วก็ไปกันเลย ค่อยๆนะครับ เขามีปืนฟื้นพลังด้วยครับผมกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวเผื่อศัตรูเข้ามา ได้แล้วครับ ไหนครับไม่ยังไม่เห็นเลยครับ เห็นแล้วครับปุ้มปุ้ม เออ ไม่ ถ้าลุมอย่างนี้ก็เสียเปรียบนะครับ เราควรอยู่กันเป็นกระจุกกระจุกครับ หัวแตกครับ เราต้องเล็งดีๆครับแต่สำหรับคนที่เป็นแบบเก่งๆอย่างเช่นเกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะ แป๊บเดียวก็หัวเลยครับ ต้องรีบไปเก็บครับก่อนที่อีกทีมนึงเขาจะเก็บก่อน เพื่อไม่ให้เสียเพื่อ ไม่ให้เก็บก่อนได้แล้วก็ใช้นี้ เนี่ยครับ2คอมโบครับ ถ้าเก็บเยอะๆเราก็จะได้เยอะๆตายไปแล้วครับ เออ โอ้ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ถ้าผมแอบไปอย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครรู้หรอก ไปอย่างนี้เลยครับ โอ้ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่มาโอ้โดนเลย ตายแน่เลยครับผม นั่นไง <laughs> ตอนนี้70-43ครับคือนี่ครับที่เขามีเสียงดนตรีอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกทีมนึงเขาได้คะแนนเยอะแล้วครับเขาเหลือแค่10เองครับคือเราต้องพยายามครับสู้ๆ โอ้โหมีการไอวอลด้วยนะครับเนี่ย อ้าว ก็นึกว่าใช่71แล้วครับเราต้องสู้ๆครับ ไปเลยครับเราฟาร์มไปก่อนเลย อุ้ยเราเก็บเร็วมากเลยครับโอเค แล้วผมจะแอบอ้อมไปนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเจอคนนะ อันนี้มีหวัง เก็บเลยครับอุ้ยตอนนี้ของทีมเราเร็วขึ้นครับเพราะเราพัฒนา นี่ครับผมยังไม่ได้เก็บอะไรเลยอ๋อเก็บไปได้1แคปซูลแล้ว ถ้าเราตายนี่ก็เราก็ต้องไปเก็บแคปซูลใหม่นะครับ โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เขาต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน เจอแล้ว จ้า อะ อะไรเนี่ย 75 ก็ต่างกันอยู่แค่10ครับ ดูซิว่าทีมใครจะได้ ลุ้นเอาครับ อ้าวตายได้ไง อ๋อมากันเป็นจุกๆครับเชื่อ ของแท่นปูนครับโอเค เคเหลือต่างกันอยู่แค่9ครับเฮ้ยอย่าบอกนะเราอาจจะตายแน่เลยครับเพราะว่าทีมนั้นเขา79แล้วครับอ้าวตายเลย แพ้เลยครับ ไม่แพ้เลย ยิงอัดหน้าโมโหจ้า โอ้โห แดงเถือกเลยครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ จบกันแล้วนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย